และนี่ก็จะเป็นผักสดๆ ของป้ากวางที่จะกินตะขนมจีนน้ำยาปลากระป๋องวันนี้นะคะ ถาดอย่างใหญ่ดูทั่ว ถาดสังกะสีบ้านเองนะจ้า งานบุญงานวัดเขาชอบใช้สังกะสีแบบนี้เนาะจ้า ถาดเนาะ ป้ากวางก็มีมาใช้แต่สวีเดนดา งามไหมล่ะ <laughs> ก็จะมีลูกแดงๆ นี่ก็เขาเรียกว่าลูกแรดิสซ่านะจ๊ะ ลูกแรดิสเด้อจ้ะ หรือว่าเขาเรียกว่าลูกหัวผักกาด ลูกหัวผักกาดฝรั่งจ้ะ หัวผักกาดนะจ๊ะ บ้านเราหัวผักกาดสีขาวเนาะ อันนี้มันรสชาติมันเหมือนหัวผักกาดอะค่ะ อร่อยหวาน แล้วก็จะมีผักกาดค่ะ สดๆ ก็ป้ากวางก็จะเอามาแช่น้ำด่างทับทิมก่อนค่ะ ฆ่าเชื้อ แช่สัก 5 นาที 10 นาที แล้วก็มาล้างน้ำเปล่าทิ้งเนาะค่ะ ด่างทับทิมเนี่ยถ้าแช่นานๆ เนี่ย ผักเขาจะกรอบมากเลยนะคะ แต่ว่าต้องล้างออกให้หมดเวลาจะกินเนาะจ้ะ แต่ว่าเขาจะช่วยฆ่าเชื้อโรค ฆ่าแบคทีเรียได้นะคะ ด่างทับทิมนะจ๊ะนะ มาจ้าทุกๆ คน มากินขนมจีนน้ำยาปลากระป๋องกับป้ากวางค่ะ น้ำยาปลากระป๋องทำแบบง่ายๆ เลยค่ะ สูตรของป้ากวาง เดี๋ยววันหน้าป้ากวางจะทำน้ำยาปลากระป๋องสูตรนี้ให้ดูกันนะคะ ก็ป้ากวางจะมาคุยให้ฟังเรื่องเกี่ยวกับโควิดที่สวีเดนเด้อจ้า ว่าเป็นยังไงแล้วตอนนี้เนาะจ้า ก็จะกินขนมจีนไปดาจ้า มาจ้า ผักอย่างหลาย ป้ากวางเพิ่งเลิกงานมาค่ะ ป้ากวางมีทำงานวันเสาร์ด้วย 3 ชั่วโมงครึ่งเนาะจ้ะ ทำงานทำความสะอาดในห้างสรรพสินค้าในซูเปอร์มาร์เก็ต คือโควิดตอนนี้กำลังระบาดอย่างรุนแรงจ้ะ ก็มีสถานที่ทำงานหลายสถานที่ปิดทำการค่ะ แล้วก็มีโรงเรียนนะคะ โรงเรียนที่เป็นโรงเรียนของนักเรียนมัธยมค่ะ หรือว่าโรงเรียนของพวก universitet นะจ๊ะ พวกมหาลัยนะคะ ปิดค่ะ แล้วก็มัธยมค่ะปิด แต่จะเหลือโรงเรียนเด็กน้อยตัวเล็กๆเนี่ยยังพอเหลืออยู่บ้างค่ะ เพราะว่าเขามีกลุ่มเสี่ยงที่จะไม่ค่อยติดเชื้อเท่าไร แต่ว่ากลุ่มวัยรุ่นขึ้นไปจาก 15-16 ปีขึ้นไปเนี่ย จะมีโอกาสเสี่ยงติดเชื้อเยอะค่ะ เขาปิดโรงเรียน สั่งปิดโรงเรียนนะคะ สวีเดน แล้วก็จะมีบริษัทวอลโวนะคะ วอลโว บริษัทใหญ่มากนะคะ วอลโวเนี่ย ปิดแล้วค่ะ ปิดไม่ให้พนักงานไปทำงานค่ะ คือให้พนักงานอยู่บ้านค่ะ ก็จะมีปิดเรื่อยๆ ปิดเป็นระยะระยะ ปิดเป็นสถานประกอบการไปค่ะ เรื่อยๆค่ะ แต่ว่าคิดว่างานของป้ากวางนี่คงจะไม่ปิดหรอก เพราะว่างานของป้ากวางเป็นงานทำความสะอาดค่ะ ซึ่งตรงนี้เขาเน้นเกี่ยวกับทำความสะอาดเนาะค่ะเนาะ ไวรัสนี่ต้องมีพนักงานทำความสะอาดแบบตลอดเวลานะคะเนาะ งานป้ากวางก็คงจะอาจจะไม่ได้ปิดกับเขาหรอกค่ะ แล้วก็จะมีพวก แต่ว่าก็จะดูแบบรักษาความสะอาดนะคะ คนแก่ที่ป้ากวางไปชงกาแฟให้ก็คือตอนนี้เขาระงับการชงกาแฟค่ะ ก็คือเขาให้คนแก่น่ะอยู่แต่ในห้องนะคะ ลูกหลานก็ไม่จำเป็นก็ไม่ให้ไปเยี่ยมเด้อจ้ะ ให้อยู่แต่ในห้อง คือขนาดชงกาแฟเขาจะมีมาดื่มกาแฟกันวันละ 1 ชั่วโมง สนทนาปราศรัยกันเนาะจ้ะ ทุกๆวันเขาจะออกมาเนาะคนเฒ่า ที่นี่ <laughs> เขาไม่มีชงกาแฟแล้วก็จะอยู่แต่ห้องที่นี่ เหงาอยู่ในห้องคนเดียว แล้วทีนี้ก็น่าสงสารอีกอย่างเนาะค่ะเนาะ แต่จะทำไงได้ แต่ว่าเขาระงับหมดเลยค่ะ เขาไม่ให้แบบ ไม่ให้ไปอยู่ในที่ชุมชน ไม่ให้ไปโดนคนที่อยู่ภายนอกนำเชื้อมาให้ค่ะ คนเฒ่านี่มีโอกาสเสี่ยงในการติดเชื้อแล้วเสียชีวิตสูงค่ะ เขาก็เลยแบบป้องกันคนเฒ่าเยอะกว่าไอ้วัยอื่นๆเนาะจ้ะ อ๋อ แล้วที่นี่ห้างสรรพสินค้าที่ป้ากวางทำงานอยู่นะคะ ปกติเขาจะเปิด 7 โมง 7 โมงเช้าเนาะจ้ะ ที่นี่เขาให้คนเฒ่ามาช้อปปิ้งมาซื้ออาหารนี่ 6 โมงเช้าค่ะ มาก่อนพวกนะคะ ให้แต่คนเฒ่านะคะ มานะคะ 1 ชั่วโมง เปิดก่อน 1 ชั่วโมงค่ะ ปกติเปิด 7 โมงเช้า ที่นี่ก็ให้มาซื้อของตอน 6 โมงเช้า แล้วตอน 6 โมงเช้านี่กวางกำลังทำงานเลยค่ะ แล้วคนเฒ่าก็เขาจะมีแบบ รถเข็นนะคะ รถเข็นไปนะคะ แล้วก็เดินไปนะ พยุงตัวเองอะเนาะค่ะเนาะ จะมีสไตล์แบบเนี้ยเดินเข้ามาซื้อของ แล้วเขาก็เดินกันเต็มซูเปอร์มาร์เก็ตเลย ป้ากวางก็ขับรถขัดพื้นนะคะ ป้ากวางก็ไม่ถนัดเนาะ <laughs> เขาก็เดินกันเงาะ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  เราก็คือแบบเราก็ทำงานไม่เต็มที่ ไม่สะดวกเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าก็สงสารเขาเหมือนกัน ก็เห็นใจเนี่ยค่ะเนาะ เพราะว่าเขาก็กลัวแล้วเนาะ กลัวคัก <laughs> เออ ป้ากวางก็นึกขำอยู่ บางทีก็มันก็ไม่สะดวกเราเหมือนกันเวลาเราทำงานเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาจะเปิด 7 โมง แต่เปิด 6 โมงเช้าเขาจะเปิดให้เฉพาะวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ให้คนเฒ่ามาซื้อก่อนค่ะ ให้คนเฒ่าเปิดประตูมาซื้อก่อนเลย จักก็ตื่นจักโมงเนาะ ตี 4 ตี 5 แล้ววะเนาะ <laughs> คนเฒ่าด้วยไม่ค่อยนอนเนาะค่ะเนาะ อร่อยแท้จ้ะ เดี๋ยวป้ากวางกินเสร็จป้ากวางก็โทรศัพท์หาแม่กับลูกชายป้ากวางที่เมืองไทยค่ะ คุยกันทางไลน์เนาะค่ะ ส่องหน้าเห็นหน้านะจ๊ะเนาะ ปกติป้ากวางจะคุยวันสุดสัปดาห์จ้ะ แล้วป้ากวางก็คุยสัก 1 ชั่วโมง แล้วป้ากวางก็จะขึ้นไปนอน เพราะว่าป้ากวางตื่นเช้าจ้ะ ตื่นตี 4 ครึ่ง ไปทำงานเช้า ก็วันนี้ก็ทำงานแค่ 3 ชั่วโมงครึ่งนั่นแหละจ้ะ แต่ป้ากวางก็จะมีนี่เลยนะคะ กินพร้อมอาหาร อ่ะ มันเป็นวิตามินเสริมค่ะ ตัวนี้เป็นโอเมก้าเนาะค่ะ น้ำมันตับปลาด้วยจ้ะ บำรุงสมองเด้ ป้ากวางชอบขี้หลงขี้ลืมนะคะ บางทีน่ะ ป้ากวางก็เลยต้องกินนี่วันละเม็ดค่ะ กินพร้อมอาหาร แล้วนี่จะเป็นแคลเซียมอะค่ะ บำรุงกระดูกเนาะ ป้ากวางก็จะกินวันละเม็ดค่ะ ก็จะกินพร้อมอาหารไปเลย เพราะว่าเขาให้กินพร้อมอาหารเนาะจ้ะเนาะ น้ำมันตับปลาเนี่ยเนาะ เพราะว่าเราก็ต้องบำรุงตัวเองด้วยเนาะค่ะ เพราะว่าร่างกายเราเฒ่าขึ้นทุกวันทุกวันเนาะจ้ะเนาะ สมองมันก็หลงหลงลืมลืมๆจ้ะ ก็ต้องใช้ตัวนี้ช่วยนะคะนะ เพื่อให้มันหลงหลงลืมลืมๆน้อยลง หรือว่าย่นระยะเวลาให้หลงลืมนานขึ้นไปอีก <laughs> ป้ากวางก็มาคุยเรื่องโควิดที่สวีเดนให้ฟังจ้า ว่ามันเป็นไปอย่างนี้แล้ว แล้วพวกทิชชู่พวกอาหารนี่ก็ ทิชชู่นี่หมดทุกวันค่ะ เขาเอามาเติมทุกวันแต่ก็หมดทุกวัน ก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงคนตุนกันเยอะแยะมากขนาดนี้ ก็มีทิชชู่นี่แหละค่ะ ที่รู้สึกว่าจะขาดตลาดขาดซูเปอร์ทุกวันทุกวันน่ะ แรดิชจ้ะ ถ้าเป็นหน้าร้อนนี่ป้ากวางปลูกเองได้นะคะ ป้ากวางไม่ต้องซื้อเลยนะคะ ปลูกง่ายๆนะคะ แรดิชเนี่ยนะ 3 อาทิตย์ก็ได้กินแล้วค่ะ 3 อาทิตย์จะติดลูกแล้วค่ะ แล้วเขาชอบน้ำค่ะ ต้องถึงน้ำ เขาจะได้ลงหัว ถ้าไม่ถึงน้ำไม่ลงหัว แล้วถ้าน้ำเยอะเกินก็ไม่ลงหัวด้วยนะคะ ขึ้นแต่ต้นเนาะ ป้ากวางลองมาหมดแล้วค่ะ ลองผิดลองถูกมาแล้วกับการปลูกผักสวีเดนนี่ค่ะ ปลูกค่อนข้างยากเหมือนกันนะคะ ต้องรู้จักดินฟ้าอากาศเขาด้วยอะค่ะ เพราะว่ามันเป็นเมืองหนาวเนาะจ้ะ แล้วที่นี่ดินมันเย็นนะคะ ถ้าอุณหภูมิดินไม่ได้ ผักก็ไม่งอกจ้ะ ผักเขาจะชอบความอบอุ่น ความร้อนเนาะจ้ะ แสงแดดเยอะๆเนี่ยจะขึ้นดีแท้ๆจ้ะ ต้องดูระยะเวลา ดูเดือน ดูช่วงจังหวะด้วยนะคะ ที่จะปลูกผักในสวีเดน แต่ตอนนี้ก็ใกล้แล้วค่ะ เพราะว่าป้ากวางสะสมเม็ดผักไว้แล้วตอนนี้นะคะ ป้ากวางชอบปลูกเยอะมาก สนุกมากเลยนะคะ ปลูกผักเนี่ยคือเป็นอะไรที่รักมากเลยจ้ะ หมดแล้วค่ะ เกลี้ยงเลย กินมือนี่มันสุดยอดเลยเนาะค่ะเนาะ สุดยอดเลยนะคะ กินขนมจีนกินมือนี่เนาะ สะใจ อย่าว่าไม่มีมารยาทเด้อจ้า ป้ากวางก็คนบ้านๆ เนาะจ้ะเนาะ เล่นมือเลย <laughs> ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมป้ากวางสวีเดนพาเพลินเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า